เยอะมาก อันเนี้ยมันก็เป็นข้อดีที่มันทำให้เรามีภูมิมาตั้งแต่ตอนนั้น ดิฉันอยู่ในทุกดราม่านะคะทุกคนดราม่าเป็นร้อยดิฉันกล้าพูดได้เลยว่าดิฉันผ่านดราม่ามาเป็นร้อย อาจารย์เบียร์ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของดิฉันนะคะถ้านับกันตั้งแต่ตอนเป็นพระนั่นน่ะ ดิฉันผ่านมาเยอะกว่า วิธีการสร้างตัวตนตั้งแต่ตอนเป็นพระนะนี่ดิฉันพูดตรงๆดิฉันเป็น creator ตั้งแต่ตอนเป็นพระ ดิฉันเป็นอาจจะเป็นพระแบบหัวสมัยใหม่หน่อย ซึ่งคนอาจจะมองว่าดีไม่ดีสุดแล้วแต่นะดิฉันให้คนวิพากษ์วิจารณ์ดิฉันไม่มีปัญหาเพราะว่าดิฉันเป็นพระ เราเป็นพระเราอยู่บนฐานความศรัทธาของคนพฤติกรรมเหมาะสมไม่เหมาะสมโอเคทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ได้เลยแต่ว่า ดิฉันเป็นแบบนี้ ดิฉันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เป็นพระอะไรที่พระทั่วไปไม่ทำไม่บุกเบิกดิฉันทำ ดิฉันเป็นพระไม่กี่รูปที่เป็น vlog อะ vlog เป็นยูทูบเบอร์นะดิฉันไปทำงานแต่ก่อนดิฉันอยู่กับหมอปลาดิฉันไป หมอปลาชวนดิฉันไปปราบผีบ้างไปปราบพระบ้างดิฉันก็ไปดิฉันก็เริ่มมี GoPro ตอนนี้ก็ยังมีนะ GoPro อะนอนอยู่ GoPro ยังมีนะอีตำนาน อีกล้อง GoPro อะยังอยู่นะถือกล้อง GoPro แล้วก็ไลฟ์สด ไปนู่นคนดูเยอะมาก คนเริ่มติดตามมีทั้งเสียงด่าและเสียงชม มีทั้งเสียงด่าและเสียงชม แต่ถ้าคุณจะอยู่ตรงจุดนี้ คุณต้องรับให้ได้นะ คนบางคนน่ะถ้าคุณอยาก save ความรู้สึกตัวเองคุณรู้สึกว่าคุณแบบใจคุณไม่พร้อมคุณอย่าอยากเป็นยูทูบเบอร์คุณอย่าอยากเป็น TikToker อย่าอยากเป็น creator ถ้าคุณเป็นคนแบบใจบางมาก ไม่ค่อยจะแบบทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์หรือคอมเมนต์อะไรที่คนด่าคนว่าอย่าเป็นอยู่เฉยๆสวยๆไปเก๋ๆไปใช้ชีวิตแบบ ออฟไลน์ไป เพราะถ้าคุณอยากเมื่อไหร่ที่คุณคิดคุณอยากจะมาเป็นคนดัง คนมีชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอล influ หรืออะไร ก็ตามแต่ที่จะมีคนติดตามคุณต้องรับให้ได้ทั้งเสียงด่าและเสียงชมซึ่งดิฉันน่ะเรียนรู้มาตั้งแต่ตอนเป็นพระ โอ้ยฉันโดนด่าเยอะมากอันเนี้ยมันก็เป็นข้อดีที่มันทำให้เรามีภูมิมาตั้งแต่ตอนนั้น ดิฉันอยู่ในทุกดราม่านะคะทุกคนดราม่าเป็นร้อยดิฉันกล้าพูดได้เลยว่าดิฉันผ่านดราม่ามาเป็นร้อย อาจารย์เบียร์ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของดิฉันนะคะถ้านับกันตั้งแต่ตอนเป็นพระนั่นน่ะ ดิฉันผ่านมาเยอะกว่า โทรกับบอรับ โทรมาเหรอ เธอชอบโทรมาเครื่องนี้เขามันโทรศัพท์มันฉันตั้งหมวดอันนี้ไว้เนี่ยมันตั้งหมวดนอนหลับ มันตั้งหมวดนอนหลับ นี่มันตั้งหมวดนอนหลับไว้ มันตั้งบทนอนหลับไว้ค่ะที่รัก โทรมาจริงด้วย <laughs> ผัวโทรมาตอน 1 ทุ่ม ผัวโทรมาตอน 1 ทุ่ม ก็เธอชอบโทรมาแล้วมันไม่เตือน ถ้าไม่ได้กดดูอ่ะไม่รู้เลยนะ น่าจะไปตั้งไว้ตอนไหนไม่รู้ว่านอนตอนเนี้ยหมายถึงว่าปิดเสียงรบกวนไว้อ่ะตอนเนี้ย แล้วมันก็เลยแบบ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยลืมไปหมดละ เดี๋ยวไปเอาที่ชาร์จแบตก่อน นั่นแหละทุกคน มันมีข้อดีข้อเสียนะ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะถ้าคุณจะอยู่ตรงจุดเนี้ย นั่นแหละ ผ่านมาดราม่าผ่านมา108,900เรียนรู้แล้วก็เติบโตมาเพราะดราม่านี่แหละมันทำให้ทัศนคติเราเติบโตด้วยนะ คุณต้องใช้ประโยชน์จากมันนะดราม่าเนี่ย การที่เราเจอดราม่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่บางอย่างดราม่ามันเกิดเพราะหนึ่งเราวิธีคิดเรายัง มีปัญหาตรรกะบางเรื่องเราบกพร่องคนในสังคมถึงรู้สึกไม่เห็นด้วยกับบางเรื่องบางอย่างที่เราพูดหรือการกระทำบางอย่างที่เราทำนั่นแหละมันสอนเรา ถ้าเราไม่เรียนรู้จากดราม่าเนี่ยเราจะไม่เติบโตแต่ถ้าคนฉลาด ซึ่งหลายคนฉลาดนะดิฉันสังเกตหนึ่ง อินฟูหลายๆคนฉลาดตรงที่เรียนรู้จากดราม่าที่เกิดกับตัวเอง ก็เอาไหนๆดราม่ามันก็เกิดแล้วก็ เรียนรู้ดราม่าที่มันเกิด เอ๊ะเราผิดเรื่องนี้ทำไมคนถึงทัวร์ถึงมาลงเราเพราะเราแสดงความคิดเห็นแบบนี้พูดแบบนี้ทำแบบนี้แสดงว่าในคำพูดเราความคิดเห็นเราหรือการกระทำเรามันยังมีบางอย่างที่มันบกพร่องอ่ะ เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็หามุมมองและวิธีคิดใหม่วิธีคิดอื่นที่มันครอบคลุมกว่านี้ บางทีเราคิดเองไม่ได้หรอกเราคิดเองไม่ได้เราคิดเองไม่หมดไม่ครอบคลุมเราก็ต้องอาศัย คอมเมนต์อาศัยโซเชียลนี่แหละหล่อหลอมเราให้เราเติบโตขึ้นมันมีข้อดีนะไม่ใช่ว่าไม่มีข้อดี มีข้อดี เนี่ยอีชาวเน็ตนี่แหละอีชาวเน็ตเนี่ยบางทีมันก็สอนเรา เพราะว่าบางเรื่องความคิดมันเก๋กว่าเราความคิดมันเลิศกว่าเราเราก็ต้องยอมรับนะเพราะเราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล ในบางเรื่องบางประเด็นบางดราม่าคนอื่นเขาคิดดีกว่าเราเขา มองได้ครอบคลุมกว่าเรา เราก็ต้องรับฟังเขาแล้วก็เอาความคิดเห็นเขานั่นแหละมาปรับปรุงวิธีคิดของเราให้ทัศนคติเราดีขึ้น คนฉลาดต้องมองแบบนี้ไม่ใช่ว่าพอเรามีดราม่าอะไรก็ไม่สน4ไม่สน8ไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เราก็ต้องเติบโตจากดราม่าไปด้วย เนี่ยวิธีคิดถ้าคุณจะเป็นอินฟูคุณจะอยู่ตรงจุดนี้นะคุณต้องเรียนรู้ นะคะ คุณต้องเรียนรู้แล้วคุณก็จะอยู่ได้คุณจะยืนได้ระยะยาว ดิฉันตั้งแต่เป็นพระมหาไพวันมาตั้งที่คนรู้จักนะ เอาที่คนรู้จักเลยแรกๆเลยนะตั้งแต่อายุ22อ่ะ22ตอนนี้34อ่ะ12ปีแล้วดิฉันอยู่กับโซเชียลมาเนี่ย12ปีแล้ว ดิฉันมีชื่อเสียงก่อนเป็นพศด้วยซ้ำนะไม่ใช่ดิฉันไม่ใช่เพิ่งมามีชื่อเสียงตอน ไม่ใช่ดิฉันไม่ได้มาเพิ่งมีชื่อเสียงตอนที่เป็นพศนะแต่ที่มันบูมสุดเลยก็คือตอนที่เป็นพศ แต่ก่อนหน้านั้นดิฉันมีชื่อในสื่ออยู่แล้ว ทุกประเด็นทุกดราม่าเรื่องความเชื่อเรื่องอะไรดิฉันออกรายการทีวีปกติ ตั้งแต่รายการต่างคนต่างคิดช่องอมรินทร์คุณพุทธอภิวันเป็นคนแจ้งเป็นคนอะไรอ่ะเป็นคนให้กำเนิดพระมหาไพวันนะหมายถึงว่า ในโลกของสื่อที่คนรู้จักในวงกว้างเนี่ย พี่พุทธอภิวันน่ะ เป็นคนผ่าคลอดให้ดิฉันนะ พี่พุทธอภิวันน่ะเป็นคนผ่าคลอดให้ดิฉันนะ ตั้งแต่รายการต่างคนต่างคิด ดิฉันเริ่มเป็นที่รู้จักจากรายการต่างคนต่างคิดของคุณพุทธอภิวัน แล้วก็ค่อยๆขยายไป รายการพี่จอมขวัญรายการคมชัดลึกของพี่จอมขวัญดิฉันไปรายการคนคมชัดลึกนะเปลี่ยนพิธีกรไป3คน ดิฉันไปรายการคมชัดลึกนะพิธีกรถูกเปลี่ยนไป3คน ดิฉันอยู่ในทุกเวอร์ชั่นค่ะทุกสมัย ตั้งแต่ยุคแรกเลยตั้งแต่ยุคแรกเลยก็คือ พี่จอมขวัญ พี่จอมขวัญเสร็จแล้วก็มาพี่โมไน พี่โมไนเสร็จแล้วมาพี่อาร์ตเอกรัตน์ตะเคียนนุชพี่อาร์ตเอกรัตน์ตะเคียนนุชเสร็จแล้วก็มาพี่ ที่เขาให้ต้นไม้ดิฉันเนี่ย ใครวะ อะไรวะเดี๋ยว พี่อะไรวะ ที่เขาให้ต้นไม้ดิฉันเดี๋ยวนึกไม่ออก ใครวะ พี่ตะนารากร พี่ตะนารากร <laughs> ใครมาหมด
อ่ะอุ้ย
อย่างนี้ ฮะ
ไปตั้งแป๊บนึง
น่ะ
เอาอะไรเปล่า
ไอ้ที่ชาร์จแบตข้างนอกมันอยู่ตรงเดี๋ยวไปเอาเองไปเถอะ นั่นแหละทุกคนอยู่ในทุกยุคทุกอะไร เนี่ยเราให้ฟังว่ามันไม่ได้ง่ายแบบที่พวกคุณคิดนะ มันไม่ได้มันต้องแลกมาด้วยอะไรหลายอย่างนะการเป็นคนที่มีคนรู้จักมันมีทั้งข้อดีและมันมีทั้งข้อเสียนะคะคุณต้องพร้อมที่จะแลกนะ ถ้าคุณคิดว่าอ๋อเป็นคนดังก็ดีคนจะได้รู้จักเยอะๆ <laughs> มึงคนรู้จักมึงเยอะก็จริงแต่คนเขารู้จักมึงเขาไม่ได้มีแต่คนที่ชอบมึงนะ คนที่รู้จักมึงก็คือมีทั้งคนที่ชอบมึงและคนที่ไม่ชอบมึง มีทั้ง FC มีทั้งป้าข้างบ้าน ทำอะไรนิดหน่อยก็เป็นประเด็นแล้วนะถ้ามีคนรู้จักเยอะต้องระมัดระวังการกระทำพฤติกรรมคำพูดอะไร นะ เป็นคนมีชื่อเสียงไปใช้ชีวิตในสังคมวางตัวไม่เป็นไปทำพฤติกรรมไม่น่ารักกับใครถ้าเป็นคนปกติอาจจะแย่หนึ่งระดับแต่ถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงคือแย่3ระดับ4ระดับไปเลยนะบอกให้ บางคนคิดว่าดีเป็นคนมีชื่อเสียงอะแต่ถ้า
มีกล้วยหอมมาป่ะ
ค่อยเอาแต่ถ้าวางตัวไม่ดีก็คือ มึงดับเลยนะ ดับไปเลยนะ ฉะนั้นเป็นคนธรรมดาดีอยู่แล้ว <laughs> มึงจมดินเลยนะจมธรณีเลยนะบอกให้ ถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วทำอะไรที่มันแบบ ไม่ดีอ่ะทำพฤติกรรมที่มันไม่ดีที่สังคมเขารู้สึกว่า เป็นพฤติกรรมที่มันแย่อ่ะ แป๊บนะคะเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน ขออนุญาตเอาดูต้นไม้ไปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาที่ชาร์จก่อน อะไรลูก อะไรอ่ะมาที่ชาร์จให้ที่ชาร์จก่อนเร็ว เอาที่ชาร์จแบตโอ้ยมานี่เร็ว โอ้ย นั่งแล้วขาเน็ตชา ปุ้ยแม่เป็นขาเน็ตชาลูกโอ้ โอ้ย ขนาดกินวิตามินบีแล้วนะทำไมขายังเป็นเหน็บชาอยู่บ้างงง ทุกคนขาเป็นเหน็บแป๊บนึง โอ้ย อ๋อ โอ้ยอ๋อ อ๋อ อ๋อ โอ้ย โอ้ยก้าวขาไม่ออก โอ้ยขาเป็นเหน็บ โอ้ย แป๊บนึง ก้าวขาไม่ออก นั่งทับขาไงนั่งทับขาไง นั่งทับขาไง โอ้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 ย โอ้ตะคริว โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้
โอ้ยพ่ออยู่กับแม่นะ
โอ้ยเอามาทำไมหลายลูกจังล่ะ
ก็สามลูก
พระอินทร์เจ้าจำแลงเป็นพรามเต่าตะขอปะนางมัดสี ไม่ต้องไปไปกับยายไม่ได้ลูกมานี่เลย มานี่มานี่ไปไม่ได้เออ
เดี๋ยวยายมา
โอ้โอ้โอ้ อยู่นี่อยู่นี่ตามมาอยู่นี่ลูก ต้นอะไรนะทุกคนดิฉันลืมชื่อมันเรียกยากมันเป็นภาษาอังกฤษ เจ้าของร้านเขาก็บอกอยู่ ต้นอะไรนะ ใครรู้จักบ้าง โอ้โอ้โอ้ นี่ไงคือเหตุผลหนึ่งที่ให้คุณประกรณ์ ต้องรักษาภาพลักษณ์อันนี้สำคัญพี่วันชัย เรื่องภาพลักษณ์สำคัญภาพลักษณ์ไม่ได้หมายถึงการแซงทำการหน้าอย่างหลังอย่างนะ อันนั้นเรียกว่าเสแสร้งแกล้งทำแต่ภาพลักษณ์ก็คืออุปนิสัยเรา อุปนิสัยเราที่เราต้องค่อยๆเรียนรู้และสร้างขึ้นแล้วให้มันเป็นตัวตนของเราจริงๆอันนี้เขาเรียกภาพลักษณ์ ที่เราต้องรักษา ถ้าเราจะมาเป็นคนที่มีชื่อเสียงอ่ะเป็นอินฟูหรือเป็นเน็ตไอดอลแล้วเรา ไม่สนใจเรื่องภาพลักษณ์ไม่ได้ค่ะไม่ได้เด็ดขาด ไม่ได้เด็ดขาด อยู่ไม่ได้หรอก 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 คนเขาจะไปชื่นชมคุณทำไมถ้าคุณทำตัวไม่ดีใครเขาจะอยากชื่นชมอ่ะใช่ปะล่ะ ใช่ปะล่ะ ไอ้ที่บอกว่าเสพงานไม่เสพเรื่องส่วนตัวไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกเรื่องส่วนตัวมีผล ต่อการนิยมชมชอบของคนนะ จริงอย่ามาบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนตัวก็จริงแต่มึงเป็นคนสาธารณะไงมึงก็ต้องแคร์มึงก็ต้องแคร์คนที่เขาเอ็นดูมึงติดตามชื่นชมมึงเปล่า มึงอย่าบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เหมือนยกตัวอย่างเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นกันเงี้ยเรื่องมือที่สามอะไรเงี้ย แล้วก็คนไทยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรเงี้ย ดับเลยนะ